สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ NBA ก็มีแข่งกันอีก 4 เกมนะครับ ช่วงเช้าวันอังคาร เอาคู่ใหญ่ครับ ตอน 8 โมงมา preview กัน เอาเลเกอร์ครับ ไปเยือนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเลเกอร์นั้นชนะ 12 แพ้ 8 นะครับ สู้แต้มต่อก็ได้ 8 เสีย 12 ส่วนทิมเบอร์วูฟนั้นชนะ 9 แพ้ 10 สู้แต้มต่อได้ 6 เสีย 13 โดยทางเลเกอร์เนี่ยก็เพิ่งจะชนะแค่ 2 ใน 6 นัด ชนะแบบไม่น่าประทับใจด้วย เมื่อเช้าเนี่ยปราบแจ๊สแค่ 105 104 ก็เจ๊งแต้มด้วยทำให้เจ๊งแต้มมา 7 ใน 8 นัด เล่นดีกันอยู่ 2 ตัวนะครับแอนโทนีเดวิสกับเลบรอนเจมส์ เดวิสได้ไป 33 เลบรอนได้ไป 27 นะครับ ทั้งทีมเนี่ยยิง field goal แค่ 44% แล้วก็ 3 แต้มลงแค่ 7 จาก 33 ลูกนะครับ เกมมันสูสีดูดีจนกระทั่งมา run 13-6 ต้น quarter ที่ 4 ถึงพอจะมีช่องว่างหายใจ แต่หลังจากนั้นก็ดันไปโดนไล่มาเจ๊งแต้มเข้าไปอีก ตอนนี้ตัวสำคัญออสตินรีฟแคมเรดดิชเดียนโจรัสเซลมีปัญหาบาดเจ็บ รีฟยังไม่น่าว่าจะเล่นไหวหรือเปล่า ส่วนเรดดิชกับรัสเซลไม่น่าจะได้นะครับ ขณะที่ทิมวูฟเองก็น่าเกลียดแพ้มา 7 จาก 10 นัด แม้ว่าล่าสุดนั้นจะปราบคลิปเปอร์แต่ก็เพียงแค่ 93-92 พวกเขานั้นเป็นต่อก่อนเกมอยู่ 6.5 นะ ก็เลยทำให้เจ๊งแต้มมา 8 ใน 10 นัดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็เป็นตัวที่หลักของทีมแหละ แต่แกชู้ตไม่ค่อยแม่นนะครับในช่วงหลัง คู่นี้ต้องถือว่าฟอร์มเลเกอร์เนี่ยมาโอเคแล้วครับ ฟอร์มดูดีกว่า มีทั้งแอนโทนีเดวิส มีทั้งเลบรอนเจมส์แต่ว่าการต้องแข่ง2วันติดเนี่ยมันอาจจะส่งผลกับทั้งคู่ได้โดยเฉพาะเลบรอนนะครับ จะ 40 อยู่แล้วอะแล้วเวลาที่แอนท์แมนเนี่ยเขาเฝ้าบ้าน แล้วเขาเล่นสู้กับทีมใหญ่ๆทีม 5 ดาวอย่างเงี้ย ก็มันจะมีแรงฮึดเป็นพิเศษ แล้วมันมีสถิติน่าสนใจก็คือเวลาที่ทิมเบอร์วูฟเจอกับเลเกอร์แบบเป็นต่อนะ จะชนะได้ทั้ง 11 นัดเลย ดังนั้นตอนนี้ราคาเนี่ยมัน 6.5 นะครับ มันแพงอ่ะ แต่ก็ซื้อว่าทีมวูฟชนะและจะชนะข้ามฟากได้ ก็คือความคิดเห็นสำหรับคู่แรกนะครับ ส่วน 7 โมงครึ่งครับไมอามี่ฮีทไปเยือนบอสตันเซลติกฮีทชนะ 9 แพ้ 9 สู้แต้มต่อได้ 8 เสีย 10 ส่วนทางเซลติกนั้นชนะ 16 แพ้ 4 สู้แต้มต่อได้มา 8 เสียไป 12 ตอนนี้สำหรับฮีทเอง เมื่อเช้าเพิ่งจะแข่งแล้วก็น่าผิดหวัง ดันไปแพ้ทีมของแรปเตอร์นะครับ 116 119 เจ๊งแต้มที่ลบ 4.5 แต่พวกเขาอย่างน้อยๆเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้เพียงแค่ 2 ใน 6 นัดนะครับ ขณะที่เซลติกเองก็ไม่มีทั้งเดริกไวท์ไม่มีทั้งเจเลนบราวน์ที่ป่วย แพ้คลิฟแลนด์พอไหว 111 115 แต่ก็เจ๊งแต้มที่บวก 1.5 ก่อนเกมอยู่ดี ยังไม่แน่ใจว่าเจเลนบราวน์จะเล่นได้หรือเปล่า ต้องรอราคาจนถึงหน้างานจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้มันก็แพงละตั้ง 10.5 เข้าไปแล้วอ่ะ โดยไมอามี่นั้น 10 เกมหลังนั้นได้ 5 เสีย 5 ขณะที่เซลติกนั้น 10 เกมหลังนั้นได้ 3 เสียตั้ง 7 เพราะราคามันแพงคู่นี้ผมก็เลยคิดว่าไมอามี่ฮีทอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะใช้สปิริตในการต่อสู้นะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่น่าที่จะเกินแบบเป็น 10 คะแนนขึ้นไป ก็ชอบบาสรองอย่างไมอามี่คู่ตอน7โมงครึ่งเหมือนกันเพลิแกนนะครับเจอแอตแลนตาฮอคส์เพลิแกนนั้นชนะ 4 แพ้ 17 สู้แต้มต่อนั้นได้ 7 เสีย 14แอตแลนตาฮอคนั้นชนะ 10 แพ้ 11 สู้แต้มต่อนั้นได้มา 8 แล้วก็เสียไป 13 เพลิแกนเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งจะโดนนิวยอร์กนี่ขยี้ครับ 118-85 ปัญหาก็คือตัวเจ็บเยอะมากอะซูเปอร์สตาร์ก็ยังเจ็บอยู่ อย่างแบรนดอนอิงแกรมก็เล่นไม่ได้ไซออนวิลเลียมสันก็เล่นไม่ได้ ก็ขณะที่ทางฟากของ แอตแลนตาเนี่ยน่าจะได้เทรียังกลับมากับโบยันบ็อกดานโนวิชนะครับ มันสวนทางกันเลย แต่ฮอกในเมื่อวันอาทิตย์ก็ปราบฮอร์เน็ตไม่ดีนะ เพียงแค่107 104 ก็เจ๊งแต้มที่-6 เพียงแต่ว่าถ้าดูเอา 2 ทีมนี้มาชนกันเนี่ยสถานการณ์ตัวผู้เล่นเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็แถมทางฟาก ทีมอย่างเพลิแกนเองเนี่ยเพิ่งจะแข่งมาเป็นแบบ 2 วันติดอีก ตัวมันจะไม่เหลือแข่งเอา ดังนั้นแม้ฮอกจะไม่ค่อยน่าวางใจแต่เพลิแกนดูห่วยกว่า ก็ต้องอยู่กับแอตแลนตาฮอกแหละครับ ส่วนคู่ของบรุกลินเนสนะครับไปเยือนทางชิคาโกบูลนะครับที่ผ่านมานั้นบรุกลินเนสชนะ 9 แพ้ 12 สู้แต้มต่อได้ 13 ได้ 13 เสีย 7 เจ้า 1 ส่วนบูเนี่ย ได้มาชนะมา 8 แพ้ไป 13 สู้แต้มต่อได้ 10 เสีย 11 คู่ของทางบรุกลินเนี่ย ก็ตัวเจ็บเริ่มทยอยมากขึ้นแล้ว เมื่อเช้านี้ก็ไปเหี่ยวปลายแพ้แมจิก 92-100 แถมแคมจอห์นสันเบนซิมอนเจ็บ ยังไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่า ขณะที่ชิคาโกบูเนี่ยฟอร์มก็แย่แพ้มา 6 ใน 9 นัดนะครับ แล้วมาเป็นต่อ 5.5 โอเคได้เล่นในบ้าน แล้วก็มีความสดมากกว่า แต่พวกเขาไม่มีเกมป้องกันนะครับเนสเนี่ยชนะบูมา 4 เกมรวดแล้วด้วยนะ ดังนั้น ก็คิดว่าซื้อความเป็นนักสู้ของบรุกลินเนี่ยแหละครับ อยู่กับบรุกลินเนสโดยสกอร์รวมเนี่ยคู่ของบอสตันกับมินนิโซตามีโอกาสสูง อีก 2 คู่มีโอกาสต่ำนะครับ เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลใน